แฟนคลับดราม่า ใบเฟิร์น โดนผู้จัดการซุปตาร์กระชากหัวถามเป็นเรื่องปกติ เป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่กำลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับพระเอกหนุ่มนายณภัทร หลังมีข่าวทั้งคู่เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง ทำเอาแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศฟินหนักถึงขนาดหาผลงานเก่า ที่ใบเฟิร์นกับนายเคยร่วมงานกันมาย้อนชมรัวๆอีกครั้ง ล่าสุดแฟนคลับต่างประเทศของนางเอกสาวได้ย้อนชมคลิปรายการสับปากหวานเจี๊ยบ EP 99 ทาง YouTube ที่ผ่านมาแล้ว1 ปีและเกิดความสงสัยในบางช่วงบางตอนที่หวานเจี๊ยบ ผู้จัดการของนางเอกซุปตาร์ชมพู่อารยาเข้าไปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นเกี่ยวกับผลงานภาพยนตร์ ซึ่งผู้จัดการคนดังได้มีการหยอกล้อดึงผมของใบเฟิร์นจากด้านหลังจนหน้าหงาย ซึ่งหนุ่มนายที่ยืนอยู่ข้างๆก็มีสีหน้าเหวอเล็กน้อย พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยว่า This woman is always such a disaster like is this a normal thing to do in Thailand? Because I'd have thrown hands and seems like I wanted to as well. แปลความหมายได้ประมาณว่า ผู้หญิงคนนี้มักจะทำตัวแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาในไทยเหรอ เพราะฉันคงสวนกลับไปและดูเหมือนนายก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน งานนี้แฟนคลับชาวไทยต่างร่วมวงวิจารณ์กันในทวิตเตอร์ถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าความที่ใบเฟิร์นเป็นคนน่ารักทำให้เจอแบบนี้บ่อยมากชอบเล่นตัวเองไว้ก่อนแถมรับมุกทุกคน โดนขนาดนี้ยังทำให้ดูตลกได้และถึงแม้จะเป็นคลิปเมื่อนานมาแล้ว แต่แฟนคลับที่เพิ่งได้ย้อนชมก็ยังรู้สึกไม่โอเค